สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องที่ป้าจะเปลี่ยนนามสกุล ผมเห็นด้วยนะครับ หลังจากจบคดีนี้ก็อยากให้ป้าเปลี่ยนนามสกุล เพราะว่ามันทำให้เราเห็นอะไรหลายๆอย่างจากครอบครัวของป้า ไม่ค่อยที่จะอะไรกับป้ามากมาย ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับป้า ฟังแต่คนอื่นไม่ฟังลูกตัวเอง แบบนี้น่ะ มันใช้ไม่ได้นะ เห็นด้วยที่ป้าแกจะเปลี่ยนมาใช้นามสกุลของลุง นามสกุลลุงอาจจะเพราะมันทำให้เห็นว่าพ่อแม่รังแกฉัน มันมีจริงตอนแรกนึกว่ามีแต่ในละคร นี่ครับ ครอบครัวนี้ ยิ่งมีน้องชายชั่วๆที่ชอบใส่ร้ายป้ายสี เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ อิจฉาคนในครอบครัว นี่คือนิสัยของน้องชายชั่วๆที่ใครหลายๆคนก็เห็นมา อย่างเรื่องบ้าน ลุงก็ออกมาพูดแล้ว มันบอกว่ายกบ้านให้แล้ว ทำไมต้องเอาเครื่องซักผ้าไป เครื่องทำน้ำอุ่นไป เอาไปหาพระแสงอะไร เอาไปไม่บอกตาสักคำ ลุงเขาบอกตอนไหนว่าจะยกบ้านให้ เขาให้มาอยู่ ไม่ได้ยกให้ตา ตามาอยู่กับลุงกับป้าได้ ไปเยอะแล้ว จาก เอฟ ซี อีก เยอะนะครับ คนนู้นคนนี้ก็โอนตังให้ตาช่วยนู่นช่วยนี่ ล่าสุดน่ะ ก็ห้องน้ำ ห้องน้ำก็สร้างให้ แต่ผมน่ะถามตาหน่อยว่า ทำไมวันงานต้องให้ป้าโทรตามเหรอ บ้านป้า ตาก็เคยมานอน ตาก็มาก็ได้ ไม่จำเป็นต้องให้ป้าเชิญ คนในครอบครัวเดียวกัน ส่วนเรื่องตาจะกลับไปบ้าน ป้าและผมน่ะก็ดีใจกลับไปอยู่บ้าน ขอแก้ข่าวเรื่องเลี้ยงตาอดอดอยากอยากต้องมากินที่บ้าน ผมนี่น่ะซื้อของให้ตาตลอดเลยนะ มันเคยแหกตาดูไหม ตาเขาหาเรื่องมากินข้าวที่บ้านเอง ฝากถึงแป้ง เป็นน้องที่เลวที่สุด ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ เรื่องตาชาญเกิดจากเพราะตาชาญไหม ไม่หรอก เรื่องที่เกิดเกิดจากลูกหัวแก้วหัวแหวนของตา วันนี้จะมาพูดเรื่องของตาชาญอยากได้บ้าน บ้านที่กกอก บ้านของชัยพลกับป้าแตนนี่แหละ วันนี้น่ะได้ฟังมาหน้าขาว ได้ยินชัด ตาชาญบอกลูกชายว่า ได้บ้านเหรอ เขาน่ะบอกได้ยินจากหูเลย ว่ามึงน่ะจะยกบ้านให้ตาชาญ ไอ้นี่นี่มันสองครั้งแล้วนะ ว่าบ้านเป็นของตาชาญ ฟังอีกอันว่ายกบ้านน่ะให้ตาชาญดูแล ที่พูดมาคืออะไรมาหน้าขาวจะเอาบ้านเขา อีกหน่อยน่ะพอเป็นบ้านของตาชาญเสร็จแล้วไปอยู่ก็เยาะเย้ยเขาอีก ประเด็นของบ้านผมเคยวิเคราะห์ว่าชัยพลจะรื้อจะย้ายออกจากกกอกถาวรก็ได้ มาเมื่อไหร่มีเรื่องตลอดเลยมีแต่เสียทำไมถึงบอกว่า จะได้ย้ายจะรื้อที่ผมสังเกตคือบ้านหลังนี้คือผมน่ะดูแล้วเคยเข้าใจในคดีแล้ว ต่อสู้เรื่องที่ตั้งองค์ปู่ปริจิตรเรื่องสคหนึ่งของคุณพอลลี่สคหนึ่งมีการครอบครองก่อนกฎหมายที่ดินจะออก แต่การแจ้งมีการแจ้งมาเรื่อยๆ จนถึงสองห้าหนึ่งห้ายังมีการแจ้งแต่คือปีสุดท้ายที่ไม่แจ้งสคหนึ่งแล้วนะ ก่อนออกกฎหมายที่ดินน่ะปรากฏว่าเขตแดนตรงนี้ มันมาโดนบ้านหลังนี้ที่ปลูกบ้าน เป็นที่ที่ซื้อจากครูมาน่ะ ก็ได้หรือได้ฟรีมา แต่ ตั้งตรงนี้ผ่ากลางบ้านพอดีน่ะ ข้างหนึ่งอยู่ในเขตป่าสงวนอีกข้างหนึ่งอยู่ตรงสคหนึ่ง สุดท้ายแล้วถ้าย้ายอาจจะได้รื้อบ้านไปด้วยแน่นอนคนที่อยากได้คือมาหน้าขาว ตาชาญน่ะไม่ได้อยากได้บ้านหรอก ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube โจปกรณ์ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาพูดถึงนาเด้า ถามว่าทำไมไม่ไปงาน เกริ่นหัวมาว่าตาชอน่ะส่งไลน์ไปแล้วทั้งกลุ่มและไลน์ส่วนตัวคล้ายๆว่าป้าไม่เห็นป้าไม่รู้สิ่งที่ตาไลฟ์สด คือเขาน่ะไม่เห็นไลน์ คลิปอื่นบอกว่ามีคนบอกป้าแตน ว่าเห็นตาไลน์มาอวยพรในกลุ่มแต่ป้าแตนไม่เห็นสุดท้ายก็เป็นความรู้สึกที่เราพูดกันว่า สุดท้ายเขาจะไม่ไป เขาจะอ้างเรื่องนี้แหละที่ว่าป้าไม่โทรมาหาหรือโทรมาชวนทำให้ตาตัดสินใจไม่ไปตาน้อยใจ ได้หนึ่งคอนเทนต์แล้วกลายเป็นว่า เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ เหมือนป้าน่ะไม่ได้ชวนก็น้อยใจ แต่ถึงไม่ชวนน่ะก็ยังอวยพรส่วนตัวและ ในไลน์กลุ่ม อันนี้เป็นประเด็นรอง ประเด็นหลักน่ะคือเรื่องของ ป้าไม่โทรมาชวนส่วนตัวเลยไม่ได้ไป เลยน้อยใจ พ่อลูกคู่นี้น่ะเอามาเล่น มีอยู่คำหนึ่ง ที่ตาชอน่ะ ดาวอังคารพูดไว้ว่า ตาย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้าเด้าถามว่าฝั่งไหน มีแค่ซ้ายกับขวา แต่น้าเด้าน่ะพยายามพูดว่า มีสามฝั่ง กลุ่มทางนู้น กลุ่มแม่น้อง กลุ่มทางเรา แต่ตาน่ะบอกว่ามีแค่ซ้ายกับขวา ตาพูดแบบนี้ ตาเองย้ายฝั่งแล้ว หมายความว่าคุณย้าย ย้ายให้สุดนะ อย่ากลับมานะ ทีมของฝั่งนี้เหรอ ไม่มาทำบุญก็กลายเป็นคอนเทนต์ที่ลูกชายมาเล่นกับพ่อได้ คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณน่ะ ตัดทางนู้นแน่นอน ฉะนั้นน่ะ ให้รู้เลยว่าพฤติกรรมของตาชอชัดเจนแล้วว่าจะอยู่กับลูก ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube สอดรู้สอดเห็น News ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ป้าก็ได้ออกมาพูดแล้วว่าไม่ได้เชิญตาชอมางานที่บ้าน อยากให้อยู่กับลุงกับลูกหลาน อยากให้อยู่กับแม่ ไม่อยากให้มีปัญหากัน ทีนี้น่ะ แป้งพอเห็นว่าป้าออกมาอัดคลิป บอกตาว่าเป็นจังไดเจ้า จะสัมภาษณ์อะไรก็สัมภาษณ์เลย ตาบอกว่าไม่มีอะไรปิดบัง แป้งจ่อโทรศัพท์ให้ตา บอกว่าเขาจัดงานครบรอบหนึ่งปีบริษัทของป้า เขาน่ะได้เชิญตาไหม ตาบอกเขาก็ไม่ได้เชิญ และเขาไม่ได้โทรมาเลยเหรอ เขาก็ไม่ได้โทรมา ตามีความรู้สึกอย่างไร ตาก็ไม่มีความรู้สึกอะไร ตาเลือกฝั่งแล้ว ตาอยู่ฝั่งนี้แล้ว ไม่ได้นะ ตาน่ะจะมาเลือกฝั่งไม่ได้ มันเป็นสองฝั่งไม่ใช่หรือ มันสามฝั่งต่างหากน่ะ ฝั่งหนึ่งของป้า อีกฝั่งของตายาย อีกฝั่งของผู้สูญเสีย ความคิดจะให้ตากลับมาอีก หรือเขาไม่เอาแล้ว ตาก็เลิกฝั่งยายนี่แหละ ป้าก็ไม่มีเวลาดูแล ตาก็ไม่อยากไปหรอก ถ้าไปแล้ว กลัวทัวร์จะลง ตาเลยไม่ไป เขาไม่เชิญไปงานเลยหรือ แต่ตาน่ะส่งไลน์กลุ่มไปอยู่นะ ส่งไปไลน์ส่วนตัวด้วย แต่ป้าบอกไม่เห็น พูดง่ายๆก็คืออยากให้ เอฟ ซี ไปถล่มลุงกับป้า ที่ไหนได้ เอฟ ซี หันมาถล่มตาชอกับแป้ง แล้วตาน่ะทำไมไม่ไปเลย กลัวทัวร์ลุงกับป้า ถ้าป้าโทรมาหาตา ไม่กลัวทัวร์ลงจะไปเลย เขาไม่เชิญ เพราะว่าถ้าเชิญไปก็ผิดใจกันกับลูกชายเทวดาเลย ไม่อยากไปขัดใจ เลยไม่โทรไปไม่ไลน์ไป อยากให้อยู่กับยายแบบเต็มที่จะได้ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวอีก อยู่โดดเดี่ยวมานานแล้ว อยู่มาสี่คน ลุงป้า ลูกสองคน อยู่จนชินแล้ว จะเอาอะไรกับป้าแตนอีก ตาน้อยใจไหม ตาไม่น้อยใจนะ แป้งมาบอกอีกทีว่า ตาต้องน้อยใจสิ บักปอบ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ป้าแตนได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้หลังจากที่ป้ากลับมาจากกกอก มีเรื่องให้พูด อันดับแรกเรื่องทำบุญที่บ้าน ไม่มีตาหรือพ่อมางานทำบุญ เรื่องสอนแอดมินขับรถก็เป็นปัญหา เรื่องห้องน้ำก็เป็นปัญหา เรื่องแรกเรื่องครอบครัวที่ทำงาน บุญเมื่อวาน ทำบุญบ้าน ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้เชิญใครอะไรมากมาย ใครว่างก็มา ก็เป็นปัญหา เอฟ ซี ไลน์มาบอกว่าตาชาญน้อยใจ ไม่เชิญมางาน เอาง่ายๆเลย ป้าเป็นคนพูดแบบไม่คิดอะไรมากมาย อาจไม่ถูกใจใครบางคนที่ป้าไม่ได้เชิญ ด้วยความรู้สึกพ่อกลับไปทางบ้านแล้ว ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าปัญหามันมีอยู่แล้ว ในเมื่อพ่อได้กลับไปอยู่ที่บ้านกับแม่แล้ว แค่นั้นป้าก็พอใจแล้ว ก็ให้พ่อกับแม่รักกันอยู่ด้วยกัน ถ้ามาบ้านป้าน่ะ แล้วมาทะเลาะกัน ก็ไม่เป็นไร มีช่วงหนึ่งเกิดปัญหาขึ้น พ่อน่ะก็ได้มาพักใจที่บ้านป้าเสร็จแล้ว ก็ดีขึ้นก็กลับไปหาแม่ เมื่อวานนี้ขากลับมาน่ะ ยังเห็นแม่ซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของพ่อ มาที่ไร่นาอยู่ เป็นภาพเดิมๆที่ป้าคุ้นเคย ป้าก็รู้สึกดีแล้ว แล้วก็รู้ว่าพ่อน่ะก็รักลูกทุกคนเป็นห่วงลูกทุกคน แต่ด้วยโลกโซเชียล แต่ละอย่างเลยดูยาก ป้าก็เลยตัดปัญหา พ่อก็ไปอยู่กับแม่กับน้องๆไปเลยนะ เรื่องต่างๆมากมาย ป้าก็เผชิญมาเยอะ ให้ไปอยู่กับครอบครัวดีแล้ว ป้าก็จะสู้ตรงนี้ก่อน จนถึงที่สุดแล้วค่อยว่ากัน เข้าใจทั้งหมดแหละ พ่อแม่ป้าไม่เคยโกรธ ไม่เคยว่า ขอให้เขารักกันก็พอแล้ว